ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ งานวัดธรรมดาธรรมดาที่จังหวัดจันทบุรี แต่บรรยากาศนี่คือเหมือนคอนเสิร์ตใหญ่ระดับประเทศเลย คนเป็นพันเป็นหมื่นเลยค่ะ หลั่งไหลกันมาจนพื้นที่จัดงานนี้แทบจะไม่มีที่ให้ยืน
ครับ
แล้วสิ่งที่ดึงดูดคนมหาศาลขนาดนี้ คือการแสดงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุแค่ สิบสาม ปีเองค่ะ ชื่อของเธอคือต้นข้าว ปรากฏการณ์ในคืนนั้นนะคะ เขาเรียกกันติดปากเลยว่า วัดแตก
วัดแตกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือ ซึ่งมาจากอสองมุมที่ต่างกันเลย มุมหนึ่งก็จะเป็นบันทึกความรู้สึกสดๆ จากแฟนคลับที่อยู่ในเหตุการณ์จริงเลยนะคะ เล่าถึงบรรยากาศความโกลาหล ความรักที่แบบท่วมท้นมากๆ ส่วนอีกมุมก็คือบทวิเคราะห์ที่มองลึกลงไปอีกว่าทำไมเพลงเพลงหนึ่งที่น้องร้องในคืนนั้น ถึงถูกยกให้เป็นการแสดงระดับตำนานไปเลย
ครับ คือคือถามสำคัญของเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่ทำไมคนเยอะ แต่คือทำไมเพลงเพลงเดียวถึงสะกดคนนับพันให้เงียบกริบได้ขนาดนั้น และสิ่งที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ก็คือคำตอบมันซ่อนอยู่ในการที่เนื้อเพลงกับชีวิตจริงของเด็กคนนี้ มันมาซ้อนทับกันพอดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คน แล้วอะไรคือความพิเศษที่ทำให้ค่ำคืนธรรมดาธรรมดาในงานวัด กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการเพลงลูกทุ่งไปได้
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพปรากฏการณ์วัดแตกที่จันทบุรีก่อนเลยนะคะ จากบันทึกของคนที่อยู่ในงาน เขาเล่าว่าบรรยากาศมันสุดๆ จริง ๆ คือประเมินด้วยสายตาแล้วเนี่ย มีคนมารวมตัวกันน่าจะ เอ่อเราๆห้าพันคนได้ค่ะ
ห้าพัน คนในงานวัดนะครับ
ใช่ค่ะ แน่นวัดเลยชนิดที่ว่าเก้าอี้ที่ทางวัดเตรียมไว้ตอนแรก สองพันห้าร้อย ตัว ไม่พอ ต้องเสริมไปจนถึง สี่ถึงห้าพัน ตัว แต่ก็ยังไม่พออยู่ดี
โอ้โห
แล้วการจราจรนะคะ ติดหนึบเป็นกิโลกิโลเลย บางคนต้องทิ้งรถแล้วเดินเท้าเข้ามา ก็เพื่อมาดูเด็กสาวคนนี้ละค่ะ และภาพที่ยืนยันความรักที่พวกเขามีให้ได้ดีที่สุด ก็คือพวงมาลัยแบงค์ที่ล้นคอน้องนั่นแหละค่ะ
ใช่ครับ ภาพของพวงมาลัยแบงค์นี่สำคัญมากเลยนะ มันสะท้อนถึงพลังของกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่นมาก ซึ่งสำหรับศิลปินที่อายุยังน้อยขนาดนี้ ถือเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลย มันไม่ใช่แค่ความนิยมแบบฉาบฉวยนะครับ แต่มันคือความผูกพันที่สั่งสมมา เหมือนเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว ซึ่งความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่เป็นเชื้อไฟชั้นดี ที่จะนำไปสู่ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นในคืนเดียวกัน
อืม
และทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปว่า ทุกคนรอคอยอะไรกันแน่ในคืนนั้น
นั่นสิคะ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทุกคนรอชม ในค่ำคืนนั้นมีการแสดงเพลงหนึ่งที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เพลงนั้นมีชื่อว่าเปลวไฟที่ปลายเทียน
ครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการเลือกเพลงนี้ครับ เพลงเปลวไฟที่ปลายเทียนเนี่ย เป็นบทเพลงของศิลปินแห่งชาติ คุณเสรีรุ่งสว่าง ซึ่งในวงการเพลงลูกทุ่งถือว่าเป็นของสูงเลยทีเดียว
ของสูง
เป็นเพลงระดับตำนานที่เนื้อหาไม่ได้พูดถึงความรักอกหักทั่วๆไป แต่พูดถึงปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้งมาก ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ การที่เด็กอายุ สิบสาม เลือกเพลงนี้มาร้องบนเวทีงานวัด มันก็เหมือนกับนักแสดงเด็กที่เก่งบทตลกๆมาตลอด จู่ๆวันหนึ่งก็ประกาศว่าจะขอเล่นบทคิงเลียของเชคสเปียร์บนเวทีใหญ่
โห เห็นภาพเลยค่ะ
คนดูก็ต้องช็อกแล้วก็หยุดดูเลยครับว่าจะรอดไหม
คือมันเป็นการตัดสินใจที่สวนกระแสแล้วก็เสี่ยงมากๆเลยนะคะ เพราะปกติเวทีแบบนี้เราก็จะคาดหวังเพลงสนุกๆ เพลงฮิตติดตลาดที่ทุกคนร้องตามได้ แต่การเลือกเพลงที่ยากขนาดนี้ มันไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ
ถูกต้องครับ มันมีเส้นทางที่ปูมาสู่เพลงนี้ ซึ่งต้องย้อนกลับไปที่บทพิสูจน์แรกของน้องเขากับเพลงของคุณเสรีรุ่งสว่างเหมือนกัน นั่นก็คือเพลง คนกล่อมโลก
อ๋อ เพลงนั้นเอง
ครับ เพลงคนกล่อมโลกเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้แฟนเพลงลูกทุ่งรุ่นใหญ่ หรือที่เรียกว่าแฟนพันธุ์แท้เนี่ย เปิดใจยอมรับในตัวตนของน้องเขาอย่างหมดหัวใจเลย ตอนที่เอามาร้อง มีคนในวงการถึงกับพูดประโยคหนึ่ง ซึ่งทรงพลังมาก เขาบอกว่า เหมือนคุณเสรีเรียกต้นฉบับให้ต้นข้าวไปแล้ว
โห เป็นคำชมที่สูงที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ปกติเวลานักร้องรุ่นใหม่เอาเพลงเก่ามาร้อง มักจะโดนเปรียบเทียบกับต้นฉบับตลอดเลยนะคะ แต่กรณีนี้กลับตรงกันข้ามเลย อะไรในสไตล์การร้องของน้องเขาที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนั้นขึ้นมาได้คะ
จุดนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ จากบทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ตรงกันว่า มันไม่ใช่การเลียนแบบ แต่เป็นการหลอมรวม
หลอมรวม
ครับ สไตล์ของเขาคือการดึงเอาแก่นอารมณ์ของต้นฉบับ ซึ่งก็คือเสียงหวานปนเศร้าอันเป็นเอกลักษณ์ของคุณเสรี มาผสมผสานกับเสียงที่ใส และก็มีลายเซ็นของตัวเอง มันเป็นการร้องแบบน้อยแต่มาก ใช้ความจริงใจนำเทคนิคครับ
พอพูดว่าน้อยแต่มากในการร้องเพลงลูกทุ่งมันหมายความว่ายังไงคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมคะว่ามันต่างจากการร้องแบบมากแต่มากยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มากแต่มากก็คือการโชว์เทคนิคเต็มที่ อาจจะมีการเอื้อนยาวๆ โหนเสียงสูงๆ เพื่อแสดงพลัง
อ๋อค่ะ
แต่สไตล์ของต้นข้าวในเพลงนี้คือการเก็บพลังไว้ครับ เขาไม่ลากเสียงยาวโดยไม่จำเป็น แต่จะใช้แค่น้ำเสียงสั่นๆ ตอนท้ายประโยคเพื่อสื่ออารมณ์
อืม
หรือการเว้นจังหวะเงียบไปครึ่งวินาทีก่อนจะร้องคำต่อไป ซึ่งบางทีมันจี้ใจดำคนฟังได้แรงกว่าการตะเบงเสียงเพื่อโชว์พลังอีกครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ
นี่คือความหมายของคำว่า น้อยแต่มาก คือใช้ความรู้สึกนำไม่ใช่ใช้เทคนิคโชว์
คือไม่ได้พยายามจะเป็นเงา แต่สร้างตัวตนใหม่บนรากเดิมที่แข็งแกร่ง ซึ่งพอทำได้สำเร็จกับเพลงคนกล่อมโลก มันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูบานใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ
ทำให้แฟนเพลงของคุณเสรีเปิดใจรับน้องเขาเต็มที่ แต่ก็ยังไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะก้าวกระโดดไปสู่เพลงปรัชญาชีวิตที่หนักหน่วงอย่างเปลวไฟที่ปลายเทียน
แน่นอนครับ มันคือความเสี่ยงที่ทุกคนในคืนนั้นต่างหยุดนิ่งเพื่อรอดูว่า เด็กคนนี้จะตีความเพลงที่เหมือนธรรมะบทหนึ่งนี้ออกมาอย่างไร
เอาละค่ะ ทีนี้เรากลับมาที่จันทบุรีในคืนนั้นกันอีกครั้งนะคะ ท่ามกลางเสียงจอแจของคนนับพัน จู่ๆดนตรี intro เพลงเปลวไฟที่ปลายเทียนก็ดังขึ้น มีบันทึกเหตุการณ์คืนนั้นบรรยายภาพไว้งดงามมากค่ะ เขาบอกว่าวินาทีนั้น แสงไฟจากกล้องโทรศัพท์มือถือของคนนับพันสว่างวาบขึ้นมาพร้อมกัน เหมือนมีทะเลดาวดวงเล็กๆ เกิดขึ้นบนพื้นดินเลยค่ะ
เป็นภาพที่ต้องส่งพลังมากแน่ ๆ ครับ มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าทุกคนกำลังรอคอย และให้ความสนใจกับการแสดงนี้อย่างเต็มที่ เป็นการส่งพลังใจให้ศิลปินบนเวทีแบบไม่ต้องใช้เสียง
ที่สุดเลยค่ะ และวินาทีที่เสียงร้องคำแรกของต้นข้าวเปล่งออกมา เกิดปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งขึ้น ทั้งลานวัดที่เคยเสียงดังโหวเวก กลับเงียบสนิทลงทันที
อืม
มีคนเขียนเล่าเอาไว้ว่า มันเงียบจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านชายธงบนเวที นั่นคือช่วงเวลาที่ทุกคนหยุดทุกอย่างเพื่อฟังเสียงของเธอจริง ๆ ค่ะ
ความเงียบในสถานการณ์แบบนั้น บางทีมันดังกว่าเสียงปรบมือเสียอีกนะครับ มันคือการแสดงความเคารพขั้นสูงสุดจากผู้ฟัง เป็นการยอมรับว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คือสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องตั้งใจฟัง
แล้วพอการแสดงจบลง เสียงตอบรับจากคนที่อยู่ในงานก็น่าสนใจมากค่ะ มีความเห็นหนึ่งบอกว่า นี่มันไม่ใช่งานวัดธรรมดา แต่มันเหมือนคืนมโหรสพหลวง
มหรสพหลวงเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมาก คือประโยคที่ว่าเหมือนร้องเพลงนี้มาทั้งชีวิต อะไรทำให้คนฟังรู้สึกไปได้ถึงขนาดนั้นคะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วน้องเพิ่งจะเริ่มชีวิตเองด้วยซ้ำ
คำพูดนั้นบอกเราทุกอย่างเลยครับ ว่าการไถ่โทษของเธอในคืนนั้น มันไม่ได้มาจากเทคนิค ไม่ได้มาจากการฝึกฝนอย่างเดียว แต่มันมาจากความเข้าใจในแก่นของเพลงอย่างลึกซึ้ง และนี่คือจุดที่พีคที่สุด ที่ทำให้โชว์คืนนั้น มันไม่ใช่แค่เพราะ แต่ขลังจนคนขนลุกเลย ก็คือเรื่องที่เพลงเล่ากับชีวิตจริงของคนร้อง มันดันเป็นเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้น่าสนใจ แต่ก็แอบสงสัยเหมือนกัน คือเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียน มันพูดถึงการเดินทางผ่านชีวิตที่มืดมิดมาอย่างยาวนาน แต่น้องเขาอายุแค่ สิบสาม ปี ประสบการณ์ชีวิตจะลึกซึ้งพอที่จะเล่าเรื่องตัวเองผ่านเพลงที่หนักขนาดนี้ได้จริงๆหรอคะ หรือว่ามันเป็นแค่การตีความที่เก่งมากๆของเด็กคนหนึ่ง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนั่นคือหัวใจของเรื่องเลย เนื้อหาของเพลงเนี่ยเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทางในความมืด โดยมีเปลวไฟที่ปลายเทียนเป็นแสงนำทาง ซึ่งก็คือความหวังหรือความดีในใจเรา
ค่ะ
คำว่าความมืดในเพลง มันไม่จำเป็นต้องหมายถึง สี่สิบ ปีของชีวิตเสมอไปนะครับสำหรับเด็กคนหนึ่งที่เดินทางสู้มากับพรสวรรค์ของตัวเองโดยไม่มีเส้นสาย ความมืดมันก็คือความไม่แน่นอน ความกดดันในสนามแข่ง คือทุกก้าวที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง มันคือความมืดในสเกลของเขา ซึ่งมันจริงแท้ไม่แพ้กัน
โอ้โห พอเชื่อมโยงแบบนี้แล้วขนลุกเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การร้องเพลงอีกต่อไปแล้วจริง
ถูกต้องครับ พอย้อนกลับมาดูเส้นทางชีวิตของต้นข้าว แหล่งข้อมูลก็ชี้ตรงกันว่า เธอไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย หรือมีเส้นสายทางดนตรี สิ่งเดียวที่เธอมีก็คือพรสวรรค์ นั่นคือเสียงของเธอเอง
ๆ อ๋อ
ซึ่งก็คือเปลวไฟที่ปลายเทียนดวงนั้นนั่นเอง การที่เธอร้องเพลงนี้มันจึงเต็มไปด้วยความจริงใจ และความหมายที่ซ้อนทับอยู่ เธอไม่ได้กำลังแสดงเป็นตัวละครในเพลง แต่เธอคือตัวละครนั้นจริง ๆ
นี่เองสินะคะ คือเหตุผลที่ทำให้สื่อและนักวิจารณ์ ถึงกับใช้คำว่า เด็กคนนี้ไม่ได้แค่ร้องเพลง แต่กำลังสืบทอดจิตวิญญาณลูกทุ่งคำว่าจิตวิญญาณลูกทุ่งนี่มันมีความหมายกว้างมากเลยนะคะ ในบริบทนี้มันหมายถึงอะไรเป็นพิเศษคะ คือการเล่าเรื่องชีวิต หรือว่าเป็นเรื่องของเทคนิคการร้อง
มันคืออย่างแรกเลยครับ คือการที่เพลงกับคนร้องเป็นเรื่องเดียวกัน เพลงลูกทุ่งแท้ๆ มันคือเพลงชีวิตที่เล่าความทุกข์ ความหวัง ความสู้ของคนธรรมดา การสืบทอดจิตวิญญาณก็คือการเอาชีวิตของตัวเองมาเป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่ง ในการเล่าเรื่องนั้นครับ
อืม
ไม่ใช่แค่การร้องให้ถูกคีย์แต่คือการร้องให้ถูกใจและถูกชีวิตของผู้ฟัง
ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่คนฟังถึงรู้สึกได้ถึงความหนักแน่น และความจริงใจในทุกคำร้อง เพราะมันถูกกลั่นออกมาจากประสบการณ์จริง ๆ แล้วภาพที่เกิดขึ้นหลังจากเพลงจบก็เป็นเครื่องยืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ในบันทึกเหตุการณ์เล่าว่า ทันทีที่เสียงร้องคำสุดท้ายจบลง ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วอึดใจหนึ่ง ก่อนจะระเบิดออกมาเป็นเสียงปรบมือที่ดังสนั่นกึกก้องที่สุดในคืนนั้นเลยค่ะ ผู้คนจำนวนมากลุกขึ้นยืนปรบมือให้เธออย่างยาวนาน
ภาพนั้นกลายเป็นภาพจำของงานวัดในปีนั้นเลย และทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็กคนนี้กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเพลงลูกทุ่ง เป็นบทสรุปที่งดงามและทรงพลังมากจริง ๆ ครับ
ใช่ครับ แล้วการเดินทางที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ จากปรากฏการณ์ฝูงชนล้นหลามในงานวัด สู่ช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่ทั้งงานเงียบสงัดเพื่อฟังเพลงเพียงเพลงเดียว
ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะศิลปินรุ่นใหม่คนหนึ่ง ได้หยิบบทเพลงอมตะมาหลอมรวมกับชีวิตของเธอเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตที่ยอดเยี่ยมนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาสำคัญทางวัฒนธรรม ที่ศิลปินรุ่นใหม่ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมคนสองยุคเข้าไว้ด้วยกัน
ใช่ครับ และเรื่องราวในคืนนั้นก็ได้แสดงให้เห็นว่า วิธีที่ดีที่สุดในการสืบสานจิตวิญญาณของบทเพลงอมตะ อาจจะไม่ใช่การลอกเลียนแบบของเดิมให้เหมือนที่สุด แต่คือการเปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ ได้ใช้ชีวิตและประสบการณ์ของพวกเขามาตีความมันใหม่อย่างลึกซึ้งและเป็นส่วนตัว มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมานะครับว่า ในคลังเพลงลูกทุ่งอมตะอีกมากมายนั้น ยังมีเปลวไฟอีกกี่ดวง ที่กำลังรอคอยศิลปินรุ่นใหม่มาจุดให้มันลุกโชนสว่างไสวขึ้นมาอีกครั้ง